สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้ได้ตำตีนไก่ ยั่วๆ จ้า เผ็ดๆ สั่งเผ็ดๆ เลย แกะก่อน แกะก่อน โอ้ย น้ำลายแตก กลิ่นปลาแดกเพิ่นจ้ะ กลิ่นปลาแดกยั่วๆ ย้านบ่อิ่ม สั่งขนมจีนมาอีก ตายละ ผักก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ผักมา มีแต่กะหล่ำกับผักบุ้งนิดเดียว โอเค มาจ้า แซ่บๆ นำกัน มา แซ่บสะใจคักค่ะพี่น้อง ปลาแดกเพิ่นนัวคัก ตำซั่วตีนไก่ สั่งเผ็ดๆ ก็ได้เผ็ดๆ จ้ะ สะใจแฮง ผักมันทั้งหมด ปกติเป็นคนกินผักหลายค่ะ ขาดผักขา ให้เพิ่นกับเพิ่นนี่ก่อน โอ้ย ลงคอก่อน น้ำตาแตกเลยพี่น้อง เอาเลยจ้ะพี่น้อง เผ็ดแฮง พอส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าจะมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ